ปัจจยการวิภังค์ สุตตันตภาชนี สังขารเกิดเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย วิญญาณเกิดเพราะสังขารเป็นปัจจัย นามรูปเกิดเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย สลายตนะเกิดเพราะนามรูปเป็นปัจจัย ผัสสะเกิดเพราะสลายตนะเป็นปัจจัย เวทนาเกิดเพราะผัสสะเป็นปัจจัย ตัณหาเกิดเพราะเวทนาเป็นปัจจัย อุปาทานเกิดเพราะตัณหาเป็นปัจจัย ภพเกิดเพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ชาติเกิดเพราะภพเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกโทมนัส อุปายาสะ เกิดเพราะชาติเป็นปัจจัย ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ในปัจจัยการเหล่านั้น อวิชชาเป็นไฉน ความไม่รู้ทุกข์ ความไม่รู้ทุกขสมุทัย ความไม่รู้ทุกขานิโรธ ความไม่รู้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา นี้เรียกว่า อวิชชา